ท่านพี่น้องที่รักครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวไว้ซึ่งมีใจความว่า ซะลาซะตุน กอดฮารมัลลอฮุอะลัยฮิมุลญันนะห์ คน ที่ได้ทำสามอย่างนี้ หรือสามจำพวกนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้ามเขา จากการเข้าสวรรค์ คนที่หนึ่งก็คือหรือกลุ่มที่หนึ่งคือ มุดมินุนคัมรี คนที่ ดื่มน้ำเมาไม่เลิก ความหมายก็คือสิ่งใดก็ตาม ที่มันทำให้สติปัญญาเสียหาย นั่นเรียกว่า น้ำเมาหมด หรือเรียกว่าของมึนเมาหมด เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า กุลลุมุสกิรินคอมรุน วะกุลลุคอมรินฮารอมุน ทุกสิ่งที่มึนเมานั้น ทำให้สติปัญญาเสียหายนะ ถือว่าเป็นสุราเป็นคอมัร และทุกๆของที่มึนเมานั้นก็ถือว่าเป็นบาป เพราะงั้น คนที่ ไปหลงผิด แล้วก็ไม่ยอมเลิกไม่ยอมตะบัดตัวต่ออัลลอฮ์ กลุ่มนี้อัลลอฮ์ตะอาลาห้ามเข้าสวรรค์ กลุ่มที่สองคือ วันอากลิวาลิดาฮี ผู้ที่ เนรคุณสองบิดามารดา อันนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับว่า คนที่เนรคุณสองบิดามารดาเนี่ย อัลลอฮ์ตะอาลาลงโทษในโลกดุนยาใบนี้แหละ ไม่ต้องรอถึงวันกิยามะห์หรืออัลลัมบารซอคียะห์ ทำอะไรกับมารดาเอาไว้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้ได้ประสบอย่างนั้น กลุ่มที่สามคือวัดไดยูธ ไดยูธคืออะไรล่ะครับท่านพี่น้องไดยูธคือฮุวัลลซียะกิรุซุฟีอะฮลิฮี ยอมรับ คนที่อยู่ในครอบครัวนะในเรื่องการทำความชั่ว ความหมายคือ สามี หรือภรรยาหรือลูก หรือหลานที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันนะเขาทำบาปก็ไม่หักห้าม แถมยังยินดีในสิ่งที่เขาทั้งหลายได้ทำด้วยเพราะงั้นสามจำพวกนี้วันอายาซุบิลละห์ขออัลลอฮฺตะอาลาห่างไกลจากพวกเราวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์